สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บผมวันนี้ทีวีพูลสตูดิโอขอต้อนรับน้อง mon monik นั่นเอ
เย
ง้ ถามมนนิดนึงว่าอะไรคือเรื่องยากๆตั้งแต่ที่มนเคยเจอตั้งแต่การเป็นลูม จนมาถึงเป็นมนโมนิกไม่ถึงว่าเนี่ยช่วงตั้งแต่เป็นลูมจนถึงมนโมนิกเนี่ยเรื่องยากที่เจอมาเลยในการเป็นนักร้อง
ตั้งแต่รูมเลยเหรอ เป็นแล้วใช่ไหมคะ
อืม
คือมันยากตั้งแต่ step แรกเลยก็คือยังไม่เป็น
อืม
โอ้โหตอนนั้นทุกข์ทรมานมากเลยอยู่แบบอยู่อเมริกาเนาะแบบว่า
อืม
เราจะเอาไงกับชีวิตเราดีเนาะอะไรเงี้ย
อ่า
จะเรียนต่อดีไหมหรือว่าจะ
อืม
ไปหางานในสายอาชีพอื่นเลยอะ แต่ใจจริงๆอะชอบร้องเพลงค่ะ
อืม
ก็คือตั้งแต่พอเหมือนกับเราทำ cover อะ อันนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เลยแบบว่าจาก นักร้องผับธรรมดาคนหนึ่งอะได้กลายมาเป็นนักร้องจริงๆ
อ่า อืม
พี่บอยโกสิยพงษ์ติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความแบบ ไม่อยากจะเชื่อตอนนั้นก็คือ ยากแหละ
อืม
ที่ได้มาเป็น จุดเปลี่ยนอีกอันคือพอได้มาเป็นลูมเนี่ยการที่เราจะมีผลงานอย่างสม่ำเสมอ และให้คนชอบอย่างสม่ำเสมอด้วย
อืม
อันนี้ยาก เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราแบบขึ้นลงขึ้นลง ไอ้ช่วงที่เราขึ้น เรามักจะชะล่าใจว่าแบบงานเราเยอะช่างมันเถอะ
อ่า
เรายังแบบหากินกับเพลงแบบเพลงเก่าได้ซิงเกิลแรกๆได้ยังหากินกับเพลง
อ่า
cover ได้นู่นนี่นั่นเพราะเราอะตอนนั้นอะ
อ่า
เราวางตัวเองว่าเราเป็นนักร้อง cover ไง
อืม
พอจุดเปลี่ยนจาก cover มาเป็นศิลปินจริงๆอะอันนี้ก็ยากค่ะเพราะเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่า ซิงเกิลอะไรล่ะที่มันจะเป็นตัวตัดสินว่าเราคือศิลปินแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็ โชคดีมากที่มันมีเพลงหน่วงออกมา
อืม
ตอนแรกนั่นแหละ พอถัดมาเรื่อยๆอย่างที่บอก ขึ้นลงขึ้นลงเราจะทำยังไงกับตรงนี้ก็คือ ยากมากจริงๆคือตอนแทบจะไปขายของแล้วอะแบบเลิก
ร้องไห้มาตอนนั้นมีเสียน้ำตาไหม
ไม่ค่ะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ว่าเสียใจไง
แต่ท้อ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำยังไงดี
ฉันจะ
ไฟมันลนก้นแล้วนะทำยังไงดีมากกว่าซึ่งในช่วงนั้นก็คือเหมือน
อ่าอ่า
ไม่ได้แหละพี่แว่นใหญ่ก็เลยบอกมาแต่งเพลงที่บ้าน
อืม
เพราะตอนนั้นไปนั่งแต่งกันถึงเช้าเลยค่ะแบบหลายวันมากว่าแบบ เพื่อให้ได้เพลงออกมา
อืม
ก็มีเพลงความจริง แต่งพี่แว่นอะแต่งออกมาเองนั่นแหละไม่ได้
อย่าลืมความจริงอ่า
ใช่ แล้วเขาแต่งแป๊บเดียวด้วยนะ <laughs> เหมือนบทจะมามันก็มาใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ก่อนหน้านั้นปล่อยเพลงอะไรไปมันจะมีช่วงที่ไม่ดังด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนเพลงความจริงมันมาช่วยจริงๆอะ ใช้เวลากว่าเพลงความจริงจะมา 6-7 เดือน
อืม
ในระหว่างนั้นท้อมากเลยว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเพลงมันดีมากเลยนะแต่ทำไมมันมาช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีอย่างนี้อีกว่า เพราะอะไรเนาะแก้ปัญหาดีกว่าทำยังไงทำยังไงอะไรเงี้ย จนพอมันมาจริงๆอ่ะเราถึงจะแบบเข้าใจอ่ะว่า เพลงที่มัน work จริงๆอ่ะเพลงที่มันดีจริงๆอ่ะที่มันอยู่ในใจคนอ่ะ ใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวมันก็มาจริงๆ
คือบางเพลงฮุกเข้ามาติดหูเลยอาจจะแป๊บเดียวก็ไป
จริง
อืม
ก็นั่นแหละค่ะทุกอย่างเราคาดเดาไม่ได้ว่า
อ่า
เอ๊ะเพลงเราจะมาไหมเพลงมันจะมาเมื่อไหร่หรือยังไง มันอยู่ที่ว่าเราอะสม่ำเสมอกับมันไหม นั่นแหละค่ะก็คือต้องฝึกฝีมือการทำเพลงด้วยการอะไรด้วย
อันนี้คือเรื่องยากที่แบบที่เจอเรื่องยาก
เรื่องยากเรื่องยากค่ะ
ทีนี้ระหว่างทางอันนี้ถามเนี่ยคือแบบ จากวงตอนนั้นพอวันกลายมาเป็นศิลปินเดี่ยวมีเรื่องดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยอืมมันผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงหมายถึงว่า
ค่ะ เอาจริงๆวิธีของมนเลยคือเราไม่สนใจ
อืม
กับข่าวที่ไม่ดีหรืออะไรก็ตาม
อ่า
คือในใจเรารู้ทั้งพี่แว่นใหญ่ด้วยเราด้วยอะไรเงี้ยว่ามันคืออะไรอะไรคืออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปแบบ ไปบอกเป่าประกาศหรืออะไรก็ตามให้ตัวเราเองเนี่ยโฟกัสไปกับการทำงาน
อืม อืม
เพราะว่า มันค่อนข้างบั่นทอนนะคะถ้าเราแบบมัวแต่ไปอยู่กับตรงนั้น
อืม
ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในการทำเพลงอ่ะมันคืองานศิลปะถูกไหมคะมันต้องใช้
อืม
ความสุนทรีอย่างหนึ่งในสมองเราอ่ะที่แบบ เฮ้ยมันต้องมีความ เค้น อะไรออกมาแล้วก็
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายงานที่เราทำอยู่อะต้องบอกเลยมันไม่ใช่งานที่ง่ายค่ะมันคือแบบเป็นบางคนเท่านั้นที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เดินหน้าต่อไปแล้วก็
Move on
อย่างมนเองเนี่ยมนยังไม่ได้แบบสำเร็จเปรี้ยงป้างเลยอะในความรู้สึกเราเองอะเรายังรู้สึกว่าเรายังต้องใช้พลังตรงนี้อย่างมากเลยที่
อืม อืม
เราจะทำยังไงดีให้ เพลงเรามาเนาะเพราะในยุคสมัยนี้เอาจริงๆ5ล้านวิว6ล้านวิวอะมันไม่ใช่ความสำเร็จแหละ
อืม อ่า
ใช่ไหมคะเรามองไปที่เกิน10ล้านเรามองไปแบบอย่างนั้นอะ
อืม อืม
แล้วเราก็ใช้ยอดวิวในการวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งนอกจากยอดวิวมันก็จะมียอดสตรีมมิ่งอะไรก็ตามคือมันอยู่ที่เราวางตัวเราเองอะว่าเราจะไปในทิศทางไหนเราก็
อืม อืม
ทำต่อไปอะให้มัน
อืม
เห็นผลว่ายังไงอะไรยังไง
อืม
อย่าไปคิดอะอย่าไปอะไร มุ่งหน้าต่อไป
มุ่งหน้า <laughs> ดราม่าลืมดราม่าอย่างล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นทอมก็ไปออกงานอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเออก็มีคน
<laughs> อ๋อค่ะ
นักข่าวถามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อ๋อ
เอ้ยพี่มนต์กับแว่นใหญ่อ่ะเหมือนกับว่าพิสูจน์ตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็เพลงดังอะไรเงี้ยไปถามทอม
อืม อ่า
เออ แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยก็เขาก็ต่างคนต่างทำงานก็ move on กันแล้วอะไรเงี้ยมนต์คิดว่ายังไงอย่างนี้แบบ
หนูว่าบางทีคำถามมันก็เนาะนิดนึง
อืม
เราด้วยเรื่องที่มันผ่านไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ด้วยความที่เอาจริงๆเราต้องดูด้วยว่าเราวางตัวเองยังไงอย่างที่บอกค่ะว่าเราเป็นศิลปินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มนกับพี่แว่นใหญ่เนี่ยค่อนข้างตั้งใจไปในทางที่ เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราคือดารา
อืม
เพราะเราไม่ใช่ดาราค่ะ
อืม
แต่เราคือคนแบบ คนทำเพลงอะเราคือนักร้องนักแต่งเพลงเงี้ย เราก็จะวางตัวเองในแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
มันวัดไม่ได้อะค่ะว่าคุณ บางคนอะ ไม่ต้องมีเพลงดังเลยเขาก็ดังไง
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่าบางคำถามมันก็นิดนึงไปแบบ
อืมอืม
บางทีเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเขาอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมเขาบอกว่า แล้วมันมีความเคยมีความกดดันไหมว่าเราจะทำไม่ได้เท่าเดิมหมายถึงว่าเออ
โอ้ กดดัน
อืม
ไม่มีทางเลยที่เราจะบอกว่าเราชิวๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ทุกวันนี้อาจจะชิลขึ้น
อืม
ด้วยความที่ หลายเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความว่าเอ้ยเรา เรียกว่าเราชินดีกว่า
อ่า
ชินกับความที่ มันอาจจะไม่มีอะไรเป็นได้ดั่งใจตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเหมือนกับ ตั้งใจต่อไปอะ แต่กดดันตัวเองน้อยลง
อืมอืมอืมใครเป็นไอดอลของเราอะที่เป็นศิลปินต้นแบบที่แบบเฮ้ยเราชื่นชม
<laughs> หลายคนเลยค่ะเอาจริงๆเวลาเราเจอทุกวันนี้ อยู่มา10 กว่าปีอะในวงการเรายังเจอ
มันเร็วมากเลยแบบ10 กว่าปีแล้วแบบ
ใช่ไหม <laughs> เวลาเราเจอนักร้องที่เราชื่นชอบเรายังตื่นเต้นอยู่เลยนะแบบหรือเจอรุ่นใหม่ๆอะนักร้องรุ่นใหม่ๆเราก็รู้สึกแบบน้องมันเก่งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใครบ้างมีที่อ่ะ
โอ้อย่างมิลลิอย่างเงี้ยน้องมันเก่งจังเลยอ่ะ
อ่าแรปแรปแรปอืมอืมอืม
มันพูดเก่งอะไรเก่งมัน
อืม
เยี่ยมอ่ะอย่างเจอแบบดาเอ็นโดฟินปามี่
อ่า
เจลุลาหรือว่า แพรวคณิตหรือหลายๆคนนะ แพทวงเคลียร์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้โห
อ่า เป็นสาวแบบ strong นั้นเลยนะแต่ละคนอืมคือไปเจอกันตามงานโชว์คอนเสิร์ตนี่คือแบบ
ใช่ค่ะ
say hi กันไหมหรือว่า
ก็เจอกันกรี๊ดกันตลอดเวลา <laughs> เพื่อนสาว
อ่าอ่าอ่า อืม <laughs> ก็คือแต่ละคนก็แบบเป็นศิลปินที่เป็นไอดอล
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อืม มนอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่แบบ เชียร์สนับสนุนเรามา
โอ้
อืม
ขอบคุณทุกๆความคิดบวกละกันที่ให้กันเข้ามานะคะทั้งที่ในวันที่
อืม
จริงๆบางข่าวเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำหรือเราไม่ได้ติดตามอย่างที่บอกอ่ะ
เออ
ก็จะมีคนแบบพิมพ์เข้ามาแล้วว่าเป็นกำลังใจให้นะคะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็งงๆ
เอ๊ะอะไรเออ
ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อ
อืม
หรือมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกทุกคนว่า
อืม
ขอบคุณแล้วก็ขอให้ติดตามผลงานกันต่อๆไปนะคะ อยากจะ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอะไม่รู้เราเป็นได้หรือเปล่านะแต่ว่า อยากให้ทุกคนแบบที่เป็นเหมือนเราอะ ก็มีแรงลุกสู้ขึ้นมาอย่าไปแบบท้อแท้แล้วก็โทษตัวเองนานให้แบบ เดินต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์อะไรดีๆอะให้กับ คนรุ่นหลังต่อๆไปก็จะ เป็นอะไรที่ ฝากไว้แค่นี้ละกัน
นะ
<laughs> ค่ะ
ก็ มองข้ามเรื่องดราม่าอะไรต่างๆก็จบได้แล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ
move on ต่อไป อันนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีละสำหรับปีนี้สำหรับมนอยากถามว่าได้บทเรียนอะไรมาจาก11เดือนที่ผ่านมาในปีนี้น้องมน
ค่ะ โอ้โห ปีนี้เป็นปีที่หนักหนาสำหรับทุกคนนะคะ ก็ ทั้งคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่ยังไงอะ คนที่ประสบกับโรคอะเนาะโควิดหรืออะไรก็ตาม เราอยากให้ ทุกคนแบบว่าป้องกันตัวเองดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็ คิดว่าพยายามแบบฝ่าฟันแก้ปัญหาให้ได้อะไรที่ มันยากแหละ อย่างคนที่แบบประสบปัญหามีความอาจจะขาดทุนหรืออะไรก็ตามซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันทำค่ายเพลงมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบชะลอล่าช้าการปล่อยเพลงนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยน plan ทั้งหมดที่มีทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบแก้ไปทีละนิดแล้วก็คิดว่าการคิดบวกการให้กำลังใจพวกเนี้ยมันจะช่วยทำให้ แก้ได้แล้วก็เดินไปถึง จุดเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ค่ะค่ะ
จุดเป้าหมายได้ ทิ้งท้ายก่อนอันนี้อยากถามความสุขของมนในวันนี้คืออะไร mon monik
ในวันนี้เหรอคะ
เออ
ในวันนี้คือเราเริ่มเขียนเพลงได้แล้ว
อ่า
เราเลยคิดว่า เราอยาก จะมีผลงานที่เป็นเราจริงๆเลยอะแบบเนื้อร้องแบบ
อืม
Mon monik บ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริงๆนะ
อืมอืม
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเขียนอะไรตอนอายุปานนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
อยู่ดีมันก็มาเนาะมันก็เลย ตื่นเต้นเป็นอะไรที่แบบมีความสุขแล้วว่าเราเริ่มเขียนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพลงจะสมหวังเล่า
<laughs> ไม่
<laughs> ไม่ก็ยังเศร้าเหมือนเดิม
<laughs> เศร้าค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้มนฝากเลยถึงซิงเกิลนี้ครับผม
ค่ะ ซิงเกิลตรงไหนนะคะก็ขอฝากเพลงนี้นะคะสามารถไปชมได้แล้วทาง YouTube นะคะพิมพ์ว่าตรงไหน Mon monik แล้วก็ สามารถไปฟังได้ทุกช่องทางเลยทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมนมากนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
LOVEiS ด้วยครับผม
เงี้ยว
มาโน Dark Hair Shampoo เปลี่ยนผมหงอกขาวเป็นผมดำธรรมชาติใน 5 นาที